เขาจะทำอย่างไรต่อไปคะเมื่อเขารู้ว่าคุณกำลังจะ move on ก็เป็นคลิป random นะคะ มีการเปิดไพ่แค่กองเดียวเนาะ อาจจะมีทั้งตรงบ้าง หรือว่าอาจจะไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูเป็น guideline ดูเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะสำหรับใครนะคะสนใจอยากดูดวงส่วนตัวจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ อะไรที่ไม่ดีเดี๋ยวทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะ โอเคนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะคะ ขอดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้นะ Wheel of Fortune แล้วก็ Seven of Pentacles นะคะ แล้วก็เป็น1ดาบ โอเค จริงๆ ความรู้สึกของเขาเนี่ย เขารับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงนะ เขารู้ว่าตอนนี้มันมีปัญหาเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็สิ่งที่เขาคาดหวังไว้ สิ่งที่มันเหมือนวางแผนอนาคตไว้ด้วยกันเนี่ย มันไม่เป็นไปตามที่คาดหวังนะคะ เขารับรู้แล้วแหละว่าตัวคุณเอง กำลังจะเปลี่ยนไป เขารู้ว่าคุณเนี่ยเหมือนมีท่าที มีการ take action อะไรบางอย่างที่มันแตกต่างไปจากเดิม อันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกนะคะ โอเค ถ้าถามถึงนะคะว่าเขาจะทำยังไงต่อ ถ้าเขารู้ว่าคุณเนี่ยจะ move on คือสิ่งที่เขาจะทำเนี่ย เขาก็จะพยายามรักษาคุณเนี่ยให้อยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไป อันไหนที่ตัวคุณไม่โอเค เขาก็ยินดีที่จะปรับเปลี่ยนให้นะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ย ด้วยความที่ หัวดื้ออะค่ะ อาจจะเปลี่ยนยากนิดนึง แต่ ถ้าเขารู้ว่าคุณจะไปจริงๆอะ เขาก็ยินดีที่จะเปลี่ยน เขายินดีที่จะปรับนะคะ เขายังไม่ได้ยอมปล่อยให้ตัวคุณเนี่ยจากไปง่ายๆแน่ๆ เขายังอยากให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้กับเขาอยู่ คือเขาเสียใจอะ เขารู้สึกผิดเหมือนกันกับการกระทำบางการกระทำที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดี บางการกระทำที่ทำให้คุณรู้สึกแย่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ โอเคแหละ มันก็อาจจะมีในเรื่องของการขอโอกาสเกิดขึ้นเนาะ เขายังอยากแบบว่าขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็แล้วแต่คุณแหละว่าอาจจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายหรือเปล่า อันเนี้ยก็อาจจะต้องขึ้นอยู่กับคุณเนาะ แต่ถามว่าเขาจะมีการ take action อะไรไหม มีค่ะ เขาก็ยินดีที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองเนาะ อย่างที่บอกไป แต่ว่ามันอาจจะค่อยเป็นค่อยไปนะ มันไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะเปลี่ยนไปเลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่ได้เป็นในลักษณะอย่างนั้นนะคะ